เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกัญญา พยุงสิน รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพในภาคปกติ ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ของคณะวิทยาการจัดการ ในรูปแบบของการปฐมนิเทศผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับการปฐมนิเทศในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาในภาคปกติในชั้นปีที่ 4 ของสาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ และสาขาวิชาการบัญชี ที่จะออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพจำนวน 70 คน ได้รับการเตรียมความพร้อม และรับทราบแนวทางในการปฏิบัติตัว ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้อย่างถูกต้อง และได้รับความรู้รวมถึงทักษะในการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์คชาไสยกุล และอาจารย์อรวรรณแท่งทอง อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม